ง นี่ไงโรงหนัง เดี๋ยวเรามานั่งเล่นตรงนี้นอนเล่นเหนื่อยนี่ นอนดูหนังกันไหมฮะ
แม่ อยากไปแล้ว
เอาไปดูหนังเหรอ เดี๋ยวกันสิคะพี่เขายังไม่ฉายอ่ะไปไปเข้ามาเข้ามา
แม่ อยากกลัว
ไม่กลัว เข้ามากับแม่โอ้นี่ไง
แม่ แม่ ไปสิ
อ่ะแม่ไปแล้ว
แม่ไปสิ
ไหนนั่งไหนดีนั่งไหนดี
นี่
เดี๋ยวแม่เอาของก่อนของเราอยู่ข้างนอก
แม่
เดี๋ยวไปเอาของก่อนมาเร็ว นี่เดี๋ยวเอาของก่อนเดี๋ยวของหายถ้าไปหยิบของให้แม่ก่อนสิครับ ไปหยิบของหยิบของเนี่ยของอยู่ไหนนี่นี่ ไปหยิบของเข้ามานั่งเร็วไป ไปเข้าไปนั่งไป มาเร็ว ไปเร็ว
แม่เขาเอาไป
เอาไปเอาคาเข้าไปไปเข้าไปดูหนังไปไปเปิดประตูให้แม่หน่อยเร็ว ไปเข้าไปดูหนังกัน มาเข้ามาเข้ามา มาเลย
แม่ หนูกลัว
มานั่งไหนตอนนั่งไหน
แม่นั่งหนู
ไปนั่งนู้นไปเลยปะ
แม่แม่
มา
แม่
นั่งด้วย
พี่ชาย
ไม่ใช่ไปไหน เอาไม่ดูหนังแล้วหนูพาแม่มาตรงไหนเนี่ย เอ้า มาดูจบแล้วเหรอ ฮะเอ้าจะพาแม่ดูหนังไม่ใช่เหรอ
นี่
โอ้ย เอ้า เอ้า เอ้าเอ้าเอาดูเสร็จแล้วเหรอ เอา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  เอาสรุปว่าเราดูแล้วยังเนี่ยฮะ ฮะ
พร้อมยังครับพร้อมยังครับเดี๋ยวพี่เข้าไปเปิดให้เลยค่ะ
เอ้า เร็ว
แม่เอาไป
เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามาโอ้ยอะไรเนี่ย ไปแล้วไปไป
ระวังเท้านะ
เราดูจะ
ถอดตรงไหนคะ
ครับระวังระวังเท้าระวังสะดุด
อ๋อ อ๋อค่ะมาตันมานี่เร็ว เย้มานั่งนี่ มานี่แม่นั่งนี่แล้วอุ๊ยอุ๊ยมาดูหนังเร็ว เร็วมานี่เร็วแม่อยู่นี่ เร็วตันครับ นี่ไงมาหาแม่ หาแม่ก่อนเร็ว ตันมานี่มาหาแม่ เอ้า ไม่มีใครอยู่นะ เอ้า เร็วๆเข้ามาเร็วอุ้ย เดี๋ยวแม่เรียกพี่ตูนมาเร็วเร็วเดี๋ยวเรียกพี่ตูนมาแล้ว มา มานี่
แม่
มาอยู่นี่มาหาแม่
อุ้มหน่อย
โอ้อุ้มอุ้มโอ้ยแล้วรองเท้าผมไปไหนเนี่ยฮะ รองเท้าไปไหนเนี่ย ฮะเฮ้ยรองเท้าน้องไปไหนก็ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย เดิน เดี๋ยวถ้าเดินข้างนอกเห็นรองเท้าน้องช่วยหยิบให้หน่อยนะคะรองเท้าแตะหนีบ
ได้ เดี๋ยวไปดูให้นะคะคุยอยู่ห้องนี้นะคะ
ค่ะ นอนนอน นอนดูหนังกันเถอะ เออ อืม อ่ะสบายเปล่า
แม่
นี่แม่ก็
เรา
เอานะมานอนกับแม่
ไป แม่ เราไป
นี่หนังมาแล้วนี่หนังมาแล้ว รอก่อน แม่นั่งรอเนี่ย นี่เรา เฉยๆอ่ะ อันนี้พี่หนูอย่าไปไกลนี่ วิ มาแล้วหนังมาแล้ว
เอา
เออหนังมาแล้ว
นะ
เออ วิ
ดูแล้วเนี่ย
เออ ดูยัง
ยัง
ดูยัง รองเท้าหนูไว้ไหนเนี่ยเจอไหมคะ
ไม่มีค่ะห้องนู้นนะคะ
อ๋อ
ดูคุณ
เอ๊ะเดินไปไหน
หนูไปถอดรองเท้าไว้ไหนคะ
ข้างนอกแน่เลย อ๋อตรงที่เล่นตรงนั้นหรือเปล่าคะ ไอ้กลมๆแน่เลยหรือเปล่า
แม่หยิบเองนะ
อ๋อเดี๋ยวถอด
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แม่
ตาลเข้ามาก่อน
ก็ได้
เปิดไม่ได้ เดี๋ยวฝากดูหน่อยนะคะ
ค่ะ
กับไอ้ตรงไอ้ที่หน้าเล่นไอ้ตรง
ตรงนี้ยังไม่มีค่ะเดี๋ยวหนูออกไปดูข้างนอกให้อีกทีนะ
ได้ รองเท้าแตะสไปเดอร์แมน
ได้
ออกมาแล้วหนังมาแล้ว โอ้นั่งดูคนเดียวด้วยโอ้ ออกไปตาม <laughs> ออกไปตามน่าจะอยู่ตรงไอ้ที่เขาเล่นชิงช้าหรือเปล่า
แม่
ครับ แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
ค่ะเดี๋ยวมันจะมืดเกินนะคะ
ค่ะ จริงเมื่อวานจะดูค่ะไม่ได้ดู
วันนี้จะดูเรื่องอะไรคะวันนี้มีเรื่อง The Cruise นะคะ
<laughs> ค่ะ
ดูแล้ว